กันที่ข่าวแรกในวันนี้ครับ จังหวัดกำแพงเพชรจัดพิธีมอบบ้านตามโครงการบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติ ที่บ้านนางส้มจีนคำพีหมู่ที่ 6 ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน นายชาทิพย์ รุจนะเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานมอบบ้านตามโครงการบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา ประจำปี 2566 หลังที่ 1 โดยมีนางกาญจนี รุจนะเสรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร นายอำเภอคลองลาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลคลองน้ำไหล เหล่ากาชาด ประชาชนจิตอาสา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโครงการดังกล่าว
ด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชรครับมีความประสงค์ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตของครอบครัวที่ได้รับความทุกข์ยากจึงได้จัดทำโครงการบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา ประจำปี 2566 ทั้งนี้นะครับเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชรได้สนับสนุนงบประมาณสร้างบ้านใหม่จำนวน1หลัง หลังละ 150,000 บาท และซ่อมแซมบ้านจำนวน1หลังหลังละ 30,000 บาท ซึ่งรายได้ที่นำมาช่วยเหลือประชาชนด้านที่อยู่อาศัย ส่วนใหญ่มาจากการจำหน่ายสลากกาชาดการจัดงานวันรวมน้ำใจช่วยกาชาดและการจัดงานออกร้านมัจฉากาชาดประจำปี 2566